สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้มาทดสอบ Boss GT 1000 กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นผมไม่มั่นใจว่าเฟิร์มแวร์มันอัปเดตล่าสุดหรือยังเนาะเดี๋ยวผมมาลองเช็คให้ดู เปิดมาหน้าแรกมันจะเป็นหน้าที่เอาไว้recheck ว่าเราจะเปิดปิด auto ไหมครับเราไม่สนใจแล้วก็ออกไป วิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีการใช้งานในหลายโหมด ก็คือเราสามารถใช้งานเป็นแบบ preset bank up bank down แล้วก็ add ปุ่ม control ได้ 3 ปุ่ม เอาไว้เปิดปิดก้อนหรือเอฟเฟกต่างๆ ได้นะครับยกตัวอย่างตัวนี้จะเป็นแบบว่าโหมด preset นะครับ ก็คือผมตั้งเป็นเสียงไว้อยู่ 5 เสียงนะครับ แล้วก็แค่กดแล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม control นะครับ ซึ่งเราสามารถเซตไว้ตามที่เราต้องการว่าเราจะให้มันทำอะไรนะ อันนี้จะเป็นโหมดแรกที่เป็นแบบโหมด preset นะครับนี่ก็เป็น bank up bank down ขึ้นลงได้สบายนะครับ ประมาณนี้ทีนี้วิธีไปโหมด manual นะครับ โหมด manual ก็คือเราจะกดปุ่ม tuner ค้างไว้นะครับ มันจะเข้ามาโหมดที่เปิดปิดก้อนอิสระนะครับ มันก็จะมีก้อนที่ผม add ไว้ก็ตามชื่อเลย compressor แล้วก็พวก tremolo นะครับ แล้วก็ตามที่เรา add ได้นะครับ เพิ่มได้หมดเลยเอาลุ่มเท้าสามารถใส่สายได้ปกตินะครับแล้วจะกดลุ่มเท้าคือต้องกดนี่แรงๆนะเดี๋ยวผมลองดูปึ๊บเนี่ยไฟมันจะขึ้นนะก็คือใช้งานเป็นวาล์วได้ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เซตไว้ <laughs> เดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วกันเนาะปึ๊บประมาณนี้นะครับ ก็คือนอกจาก1 preset ที่เราเซตไว้ก็จะมีก้อนที่เรา assign เข้ามาได้นะครับประมาณนี้นะครับ ที่เป็นการตั้งสาย tuner นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเพจให้เราดู เราเลือกว่าเพจจะดูเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ กดเลือกดูเป็น preset เรา 1 2 3 4 5พวกนี้ครับได้หรือจะเป็นแบบว่าเป็น chain ของก้อนก็ได้เดี๋ยวผมให้ดู chain เนาะ chain ของ Effect Boss ครับ มันจะเป็น chain ที่เป็นแถวยาวๆเลยนะ มันจะไปยาวของมันเลย วิธีการเลือกครับก็กดไปเรื่อยๆนะครับ มันสามารถเลือกเนี่ยไปเรื่อยๆ เป็นหน้าของมันก็คือมันจะเป็น chain มายาวๆเลยนะครับ แล้วก็ลองกดลองหาดูได้นะครับเบื้องต้นก็คือวิธีการเซตน่าจะลองมีสอนใน YouTube ที่เป็นเมนู setting ต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกได้กดเข้าไปตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ มีฮานอมหรือจะเป็นพวกการตั้งค่า tuner ต่างๆ เป็นพวกการ setting parameter ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ assign ได้ทุกอย่างนะครับ อิสระมากๆเลย set output input นะครับทำได้หมดนะครับ ของ pad แล้วก็เปิดเซตได้ gain นะครับหมุนได้ ทีนี้วิธีการเซตก็คือผมแนะนำให้ลูกค้ามาดูตรง การเลือกก้อนแต่ละก้อนนะครับเนี่ยวิธีการเซตก็คือเราอยากใช้อะไรก็เปิดอันนั้นนะครับยกตัวอย่างผมลอง เปิดก้อน อันนี้ขึ้นมา ผมไม่ได้เซตไว้ ก็คือเปิด amp เป็นสวิตช์บายพาสขึ้นมาเนี่ยมันจะมี ให้เราอะใส่เข้าไปได้เยอะมากๆนะครับ ยาวตั้งแต่ต้นจนจบเลย ซึ่งสะดวกที่สุดอะเซตในโทรศัพท์จะสะดวกกว่านะครับ ต้องลองศึกษาดูนะครับ มันก็จะมี ข้อมูลให้ยาวมาเลยนะครับ แอมได้2แอม แล้วก็เลือกสวิตช์เลือก chain ได้นะครับ การเลือกประเภทก็เลือกตรงนี้ได้เลย นะครับ วันนี้นะครับผม มีเอฟเฟกต์เบสด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานกับเบสได้นะครับ นั่นก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวเนี่ยผมจะนิยมใช้โหมดที่เป็น preset แล้วก็บวกกับ โหมดที่เป็น manual นะครับ อันนี้นะครับผม อีกโหมดหนึ่งนะครับจะเป็นโหมด Pedal Board ก็คือมันจะเป็นโหมดที่เราสามารถใช้งานเป็นเหมือนมีเอฟเฟกต์ก้อนอยู่ทั้งหมด 10 ก้อนได้นั่นเองนะครับ เปิดมามันจะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ เรามีก้อนให้เราทั้งหมด 10 ก้อนนะครับ เราก็สามารถ assign ได้ปกติเหมือนมีบอร์ด Boss นะครับ เรียงได้แต่ compressor select channel amp distortion นะครับเปิดได้หมดเลย นี่ครับ tuner เหมือนเดิมเราสวิตช์ amp ไปเป็น channel หนึ่งก็คือมันจะใช้งานได้ทั้งแบบเป็นโหมดที่เป็นแบบ preset แล้วก็โหมดก้อนอิสระมากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ output ของเจ้าตัวนี้ครับมันทำได้เยอะ ดูข้างหลังกันนะครับช่องแรกเป็น input นะครับเข้ามา out เป็น LR ที่เป็นแบบ หัวแบบเป็นแจ็คปกตินะครับ phone send return 1 2คือสามารถ add side effect เข้ามาได้ 2 ได้แบบสเตอร์นะครับถือว่าดีมาก แล้วก็ output ที่เป็นแบบ XLR นะครับ แล้วก็มีพวก switch control amp แล้วก็เป็นพวก ต่อ เป็น interface หรือ MIDI ต่างๆครับ ก็น้ำหนักค่อนข้าง ไม่หนักนะ ผมว่ามันกำลัง